อืมยังไม่ได้บอก
ไอ้บิวสบายดีไหม เอายาเบิดว่ะ
ฮะทางเยอะ แต่เบื้องหลัง
ยาลูกเบิดว่ะ สบายดีนะ
สบายดี
สบายดีมื้อนี้ไอ้บิวสิมากินยา
แม่
ไอ้บิวบ่สำบายไอ้บิวสิมากินยา
แม่ไม่ให้นะ ไม่แห้ว
หึ
ไม่แห้ว
มีแค่ว่ะ ตัวตัวตลกเนี่ยค่ะ
ใจหรอก
แม่ก็เป็นไข้ลูกก็เป็นไข้อ่ะกินยา อ่ะปะ อร่อย นี่ตัวนี้ยังอยู่ ยาตันเสื้อ กับยาดีไข้
<laughs>
เอาอาปาก อาปากไว้ อาปากก่อนกินยาก่อนลูก กินยาก่อนอ่ะ เดี๋ยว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 แป๊บนึง ยกโป้เนี่ย สุดยอดเลย ตามตาม บ๊ายบาย อ่ะเฮ็ดกับหัวใจ
กิน กินหนา
หัวใจ บ๊ายบาย บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายเนี่ย
ว่าหนากินหนา